โมทนาคุณสุมิตรานาคดี ผู้ฤดีผ่องใสเป็นนิจศิลป์ ผู้สร้างเหตุแห่งความรวยเป็นอาจิน เหมือนดวงดาวอยู่บนดินช่างเพลิดพราย ท่านได้ร่วมถวายบุญเภสัช สิ่งขจัดโรคภัยให้เหือดหาย ท่านก็จะมีกายที่สบาย ป่วยสลายเพราะบุญญาฆ่าโรคา ยิ่งยานั้นใช้รักษาพระภิกษุ คืออายุของพระศาสนา อายุไขจะยืนยาวกว่านรา ชาวประชาในยุคนั้นอย่างสมบูรณ์ ขอพระนิพพานแหล่งรวมแห่งไตรลักษณ์ จงขจัดตัดโรคท่านให้สาบสูญ ให้บุญเก่าที่เคยทำมาเกื้อกูล
ฉะไหนสมบูรณ์
ทำจำรูนก่อเป็นแก้ว
จะไม่เต็มเปี่ยม
ธรรมกาย
สักวันบุญนั้น อันแสนยอดเยี่ยม จะเทียมทัดฟ้า มหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน